สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่มาทำคลิปในห้องนอนนะคะ เพราะว่าจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงนะคะ <laughs> ของชาวอิตาเลียน อย่าคิดลึกนะ อย่าคิดลึกอย่าพึ่งนะคะ มันมีเรื่องที่น่าสนใจที่แตกต่างจากเตียงของชาวไทยอย่างแน่นอนนะคะ ไก่ก็ได้นำวัฒนธรรมไทยของกุ๊กไก่มาเผยแพร่บนเตียงของชาวอิตาเลียนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นหัวเตียงของสามีนะคะ ก็จะมีโคมไฟ มีที่ตู้วางโคมไฟตู้ใส่ของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะคะนาฬิกาปลุกของคุณสามี นี่ค่ะ คุณสามีชอบโป๊ยเซียนมากๆ จะต้องมีติดหัวนอนไว้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็นี่ พระสมเด็จค่ะ เป็นพระสมเด็จที่กุ๊กไก่ให้เขาตอนที่เป็นแฟนกันนะคะ นี่ก็ในห้องนอนมีทีวี ซึ่งกุ๊กไก่ไม่ชอบมาก ไม่ชอบทีวีในห้องนอน แล้วก็มีน้ำเท่านี้เองค่ะ นี่คือฝั่งคุณสามี เดี๋ยวมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังด้วยนะ คุณสามี แล้วนี่ก็ฝั่งของกุ๊กไก่นะคะ ก็มีไม่มากเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฝั่งของกุ๊กไก่ที่มีเหมือนของคุณสามีเลย โคมไฟเหมือนกันหมด มันจะมีทิชชู่ <coughs> ครีมทามือนะคะ โดยเฉพาะเอาไว้ทาก่อนนอนนะคะ แล้วก็คุณสามีมีโป๊ยเซียน กุ๊กไก่มีอะไร <laughs> ชอบหอมชื่นใจนะคะ ยิ่งเวลาเป็นหวัดเนี่ยเอามาดมเห็นไหม ใส่น้ำมันเขียวเข้าไป น้ำมันเขียวบ้าง น้ำมันเหลืองบ้างแล้วแต่โอกาส เนี่ยแหละค่ะ เตียงฝรั่งไม่มีแน่ๆ โป๊ยเซียน หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ที่เด็ดกว่านั้น เห็นใช่ไหม น้องม่อน น้องม่อน ของกุ๊กไก่เองนะคะ น้องม่อนกับน้องหมีภู เอาไว้สลับกันนะคะ เมื่อก่อนมีน้องกาฟิลด้วยอ่ะ แต่ก็ทิ้งไปแล้วเพราะมันเปื่อยมาก คือมันซักจนแบบเปื่อยขาดแล้ว แล้วหาซื้อก็ไม่มีนะคะ ทั้งหมีภูทั้งโดเรมอน ซื้อที่เมืองไทยหมดเลยนะคะ ที่นี่ราคาแพง ตุ๊กตาราคาแพงนะคะ กุ๊กไก่ก็ไปซื้อมาจากเมืองไทย น้องม่อนนี่เพิ่งซื้อมาปีนี้เลยนะ เพราะมีน้องหมีภูตัวเดียวเนี่ยมันต้องเปลี่ยนกันซักใช่ไหม เวลาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ กำลังจะหาซื้อกาฟิล กุ๊กไก่เป็นคนชอบกาฟิลมาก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  นี่แหละค่ะ เรื่องบนเตียงที่ชาวอิตาเลียนกับชาวไทยแตกต่างกัน ของกุ๊กไก่มีแค่ตัวเดียวสามียังบ่นแบบทุกคืนก็ว่าได้ คือถ้าเขาคลำมาเจอไอ้เจ้าม่อนหรือเจ้าภูเมื่อไหร่นะ เขาจะบอก โอ๊ย ฉันอยากจะโยนพวกนี้ทิ้งเหลือเกิน แทนที่ฉันจะได้กอดเมีย <laughs> กลับมาได้กอดไอ้พวกนี้แทน คือกุ๊กไก่วาง ตรงกลางเตียงเลยนะคะ คือชอบเป็นคนที่ชอบมีอะไรติดหน้าติดหลังตลอดเวลา คือขนาบข้างตลอด อ่าพูดเท่านี้รู้แล้วใช่ไหมว่ามีอะไรอีกที่เตียงฝรั่งไม่มี หมอนข้างค่ะ ไม่รู้ว่าฝรั่งชาติอื่นมีหมอนข้างไหม แต่เตียงของชาวอิตาเลียนที่กุ๊กไก่ไปเยี่ยมบ้านพวกเขามา ยังไม่เคยเจอบ้านใครมีหมอนข้างแม้แต่บ้านเดียวนะคะ ที่นี่ไม่มีหมอนข้างขายด้วยนะคะ เตียงชาวอิตาเลียนนะคะ เต็มที่นะคะ หมอนหนุนเนี่ยคนละสองใบเต็มที่เลยเท่านั้น จะไม่มีอย่างอื่น จะไม่มีหมอนอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วก็หมอนข้างไม่มีมีแค่ผ้าห่มอะไรเท่านี้ปกตินะคะ แล้วการจัดเตียง เดี๋ยวนะคะไก่ให้ดูการจัดเตียง เห็นไหมว่า ผ้าผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าคอตตอน เห็นไหมว่ากุ๊กไก่ไม่รีดผ้า เห็นไหมคะนี่ มันก็จะเป็นยับยับแบบนี้นะคะ ถ้ารีดมันก็จะเรียบยืดออกมาใช่ไหม เพราะว่า หน้าหนาวนี่คือเอาเข้า เครื่องอบหมดเลยนะคะ มันก็จะยับมาก เห็นไหมคะว่า ฝั่งนี้เห็นไหม เหมือนปูกลับด้านใช่ไหมคะ ถ้าเปิดผ้าห่มมาเนี่ยจะเป็นกลับด้านอีกข้างหนึ่ง ข้างที่มีลายดอกชัดเจนจะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมคะ ที่นี่จะปูแบบนี้นะคะ คือเนื้อเราจะต้องสัมผัสส่วนที่ดีที่สุดตรงนี้ แล้วเวลาที่เราเอาผ้าห่ม ปูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมอนเอาไปก่อนลูก มันก็จะสวยเห็นไหมคะ ถ้าจัดให้จัดให้ตรงแบบเมื่อกี้มันก็จะสวยเห็นเป็นลายชัดเจนเนาะ มาถึงไฮไลท์ของกุ๊กไก่ มาม่อนมาอยู่ที่เดิมลูก ไฮไลท์ของกุ๊กไก่คือมาอยู่ที่นี่อยู่บ้านแม่ได้ สองปีนะคะ ตอนมาอยู่อิตาลีครั้งแรกมาอยู่บ้านพ่อแม่สามีสองปี ฝันร้ายทุกคืนเลยก็ว่าได้ คือฝันร้ายเนี่ยมันไม่ได้ฝันเห็นผีฝันเห็นอะไรฝันเห็นว่าแบบเหมือนอยู่ในที่โล่งๆโหวงเหวงตกลงไปในเหวประมาณนั้น แล้วก็ร้องออกมากลางดึกอย่างเงี้ยสามีก็จะคอยเขย่าตัวปลุกทุกคืนเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะร้องจนกว่าจะตื่นเองอะ่ะ คือเป็นคนขี้กลัวนะคะ แล้ว อุ๊บเดี๋ยวลากมาให้ดู มา เดี๋ยวมานั่งคุยกัน เนี่ยนะคะหมอนข้าง กุ๊กไก่ได้หมอนข้างยักษ์ด้วยนะคะ ใบนี้ได้มายังไงรู้ไหม คือตามหาหมอนข้างนะคะ เดี๋ยวผมนี่ค่ะ ในอิตาลีนะคะ ก็ เอ๊ะตอนนั้นยังไม่ได้บอกแม่ก็ไปหากันสองคนสามีภรรยาไม่ได้คุยกับแม่เลยก็ไม่มีหมอนข้างขายนะคะ มีแต่ใบเล็กๆแบบเออ กำมือก็มิดแบบนี้แล้วก็ยาวๆเท่านี้นะคะ เขาเอาไว้กันประตูที่นี่นะ เวลาหน้าร้อนหรือฤดูใบไม้ผลิอย่างเงี้ยเปิดประตูไว้เขาก็จะเอาหมอนข้างพวกนี้มากันกันลมตีนะคะ ตีประตู แบบนั้นนะคะ มีเฉพาะอย่างนั้นแล้วใบนี้ได้มายังไง ใบนี้นะคะทำมาจาก cotton นะคะ ข้างในเป็นใย cotton บริสุทธิ์ทั้งนั้นเลยนะคะ ใบนี้แพงด้วยแม่สามีนะคะไปสั่งให้ไปสั่งทำให้นะคะเป็นของขวัญใบนี้จำได้ว่าจ่ายไปทั้งหมดแปดสิบกว่ายูโรนะคะ แล้วร้านนั้นตอนนี้ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วไปปิดปิดกิจการไปแล้วเพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้ขายของแพงเกินไปก็ ยุบสาขาไปเนาะ ซึ่ง แม่สามีนะคะไปไปไปทำมาให้ก็ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าไซส์อะไรเท่าไหร่นะคะแม่ทำมาให้ หมอนข้างใบนี้นะคะจะใหญ่กว่าหมอนข้างปกติ ของเมืองไทยแล้วเห็นไหมว่าปลอกหมอนข้างฝั่งนี้นะคะเป็นสีขาวแล้วฝั่งนี้ก็เป็นลายตรงนี้ก็เป็นสีขาวไม่ใช่ลายของมันแบบนี้ไม่ได้ซื้อที่นี่คือหมอนข้างไม่มีปลอกหมอนข้างมันก็ไม่มีเนาะ คือปลอกหมอนข้างนี่นะคะกุ๊กไก่ไปซื้อมาจากเมืองไทยแล้วมันเล็ก แม่ก็เลยมาเย็บให้นะคะมาตัดผ้าคอตตอนซื้อผ้าคอตตอนมาแล้วก็มาต่อตัดต่อเย็บให้นะคะจะบอกให้นะคะว่าปลอกหมอนข้างอันนี้มีแค่สองใบเท่านั้นเองนะคะไว้สำหรับเปลี่ยนแค่นั้นจริงๆเดี๋ยวไปเมืองไทยครั้งหน้าจะต้องซื้อมาสักหลายๆ หลายๆปลอกเลยอะปลอกหมอนก็ต้องใช้ปลอกหมอน body นะคะมันมันจะใหญ่เนาะแล้วมันก็ยาวด้วยคือหมอนของเราเนี่ยมันมันยาวไม่พอมันข้างปกติเนาะกว่าจะได้มานะคะลำบากมากและได้มาสามีก็ดีใจแต่สามีก็บ่นมากคือ เครื่องนอนกุ๊กไก่เนี่ยฝั่งนี้มีหมอนข้างใช่ไหมฝั่งริม แล้วก็ฝั่งข้างหลังเราเนาะตรงกลางก็มี <laughs> โดเรมอนหรือหมีภูคือซึ่งแบบว่าสามีนี่แบบ คือเป็นอะไรที่รบกวนเขามากเพราะว่าชาวอิตาเลียนนะคะเขานอนเตียงโล่งๆมาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันเขาชอบแบบนั้นแต่เราคนไทยเนี่ย เรานอน บนเตียงที่มีเครื่องนอนอย่างหมอนข้างตุ๊กตามาโดยตลอดเนาะเราก็จะติดแบบนั้นสังเกตนะคะคนไทยอ่ะเด็กไทยดีกว่าตั้งแต่เกิดเลยอ่ะ เวลาคุณให้ลูกนอนคุณใช้อะไรมีทั้งหมอนข้างผ้าห่มขนาบข้างคือให้เด็กรู้สึกว่าอบอุ่นนะรู้สึกไม่นอนแล้วไม่ผวาแบบนั้นเนาะพลิกก็เจอตรงนั้นพลิกมาฝั่งนี้ก็เจอฝั่งนี้อย่างเงี้ยคือมันจะนอนสบายมากกว่าตอนที่มานอนเตียงอิตาเลียนครั้งแรกคือแบบ ผวาฝันร้ายจริงๆนะคะมันมันเป็นนิสัยที่ติดมาจากเมืองไทยว่าเตียงโล่งๆแบบนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว นี่แหละค่ะเรื่องเล่าวันนี้นะคะเรื่องบนเตียงแหม อาจจะมีบางคนฟังชื่อคลิปแล้วเฮ้ยคิดลึกไม่ใช่นะคะ ช่องกุ๊กไก่มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูอยู่นะคะไม่มีทะลึ่งไม่มีอะไรแน่นอนเนาะก็มาเล่านะคะวัฒนธรรม บนเตียงของชาวอิตาเลียนนะคะว่าเครื่องนอนของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเมื่อคนไทยอย่างกุ๊กไก่มานอนบนเตียงนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเนอะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ